โหลโหลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ LongChillPark ง่า
ให้ไฮ ให้ไฮ คุณแมวขุดขุดขุดที่พื้นออกให้หน่อย
ผมไม่ได้เอาพลั่วมาเอ้ยผมไม่ได้เอานั่นมาไอ้อะไรนะ
ที่ทำไมมัน
เสียมอะเอ้ยไม่เออไม่ได้เอาพลั่วมาถูกแล้ว แล้วก็ไปเอาพลั่วแป๊บนึงนะ แป๊บนึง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 มันอยู่ใกล้บ้าน
เอาเลย
จริงจริงจริงมึง
ดูแลดูแลดูแล
มาเดินกลับมา
โอ้
แล้ว
มันร้องอะพี่
กำลังกลับกูกำลังไปกูกำลังไป
เราต้องการพี่เล่นแบบว่าฮัสเรือ
อยู่วิ่งอยู่ วิ่งยิงอยู่
พี่เฟสสองแล้ว ทำไมมึงถึงตามกู เออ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 
แล้วแต่แล้ว
แม่งตีแม่ง
จำเป็นต้องขุดพื้นไหมเนี่ย
เฮ้ยหนอนมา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 
ฆ่ามันเลยพี่ฆ่ามัน ผมกำลังไปผมกำลังไปเติม
แล้วเราให้แบบว่าเรา regroup ให้ทุกคนมาก่อน เราค่อยไปเติม
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย ไม่ทันน่ะ
เอาละ ที่เรา regroup ก่อนเรารวมตัวเดี๋ยวมันก็วิ่งมาใหม่
โอ้ยโอ้ยหมาเห่าหมาหอน เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มามาแล้วพี่
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมา
ไอ้เหี้ยกูเดินผิดรูเดินผิดรูยิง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  ยิงมันยิงมันมาแล้ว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 เฮ้ยเอ้ยไปไหนอะ
ยิง
หนีเหรอ
เอ้ยเอ้ยกลับมาแล้ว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 รอรอรอ
เดี๋ยว โอ้ยผมลงไปผมลงไป
มันอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นบนขึ้นบนมันบนมันอยู่บนบนซ้ายบนขวาบนขวาตามเข็มตามเข็มตามเข็ม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ
โอ้ย
เอาว่ะเสียสละน้องอาไปหนึ่ง
หนึ่ง
ไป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 
ฆ่าลูกน้องมาให้ได้ก่อนแล้วก็ตีไปเลยเนี่ยเริ่มเลยเออ
ซอยแล้วกูซอยแล้วซอยแม่งเลยซอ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 ย
เดี๋ยวกูยิงพิษให้เดี๋ยวกูยิงพิษให้ ยิงพิษเสร็จแล้วเผา
ขวาเกิดขวาเกิดหยุดหยุดตีนอนตีนอน ตีนอนตีนอนตีนอน กลาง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  โอ้โหแรง มันเกิดเรื่อยอ่ะ
เยอะวนวนไงวิ่งวนแบบพี่แมวอ่ะ เออน้องขุดดินให้ฮะ
ตีอยู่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 
ไอ้เหี้ยหนอนแม่งล้อมเป็นวงกลมเลยวะ
ตีอยู่ตีอยู่
นะ
ตีอยู่ตีอยู่
หนอนแม่งล้อมเป็นกำแพงเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
มึงเข้าไปแลกเลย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 
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ที่สุดไปเลย
ตีอยู่
ตอน
ก็ไม่ยากปะ
อะไรนี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่
หัวกะโหลกต่อเลยว่าไปหัวกะโหลกต่อ
ก็ไม่ยาก
ใช่ผมก็โหลดก็
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เออทำเวลาทำเวลา
กระโหลกกระโหลกกระโหลก
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปทางไหนทางไหน
เรารีบเรารีบเราทำเวลา
ไหลเป็นน้ำ นี่บอสหรืออะไร ใครเป็นบอสใครวะ
เฟสสองเฟสสอง เฟสสอง
รู้แล้ว
มันอยู่ไม่นิ่งเลย
ไปอยู่นิ่งก็ไม่บอสดิ สิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์แตก โอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
ขวาขวาบน
อุ๊
กลางกลาง ซอยซอยซอย ไม่เห็นตีโดนเลยมึง
ตีโดนอะไร
อีหินเนี่ย หินบัก
damage ขุดมึงไม่พอหรอ
หินบัก เจ็บว่ะ
เฉย อุ๊
ตีไม่โดนอ่ะทำไม
มึงเอาหน้าไปชิดมันดิ งั้นมึงไปช่วยคุณสิงห์ทำ damage ไปเดี๋ยวกูตีเอง
เออ
พูดปุ๊บตายปั๊บเลย
น้องโดนทีเดียวสามอัน
เออแกร่งมากเลยอ่ะ นิดเดียวนิดเดียวจะตายละ
ไม่ต้องทุบแล้วเหลาแม่งเลย
โตโต้ทำอัน
เออตรงนั้น
เออ
อ้า ทีเดียวแตก
ฝาก
น้องกำลังจะตาย
ที่ตายอีกอ่ะ ทำไมตายไววะ ลืมอะไรไปวะ
เลือดแล้วก็โหมด hard
ไม่ใช่กูลืมใส่
มึงเล่นโหมด hard อยู่นะเพื่อน
ลืมใส่ชุด เติมไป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  รออยู่รออยู่
อืม โอ้โอ้โหไม่ทัน แม่งติดนี่เออ
แมวเร็วแมวเร็ว เฟสสองเฟสสอง
ดู damage กูสิไอ้สัส
โอ้ ระวังสิงสิง สิ
ไม่ทันแล้ว
แมวระวังแมวระวัง
เขาบอกไปเลย
โอ้ยเอาเหี้ยลบหลีก โอ้ย
ตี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 กูรออยู่รออยู่กูรออยู่ แอะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงสิบห้าวิสิบห้าวิ ซอยเลยซอยเลยซอยเลยซอยซอยเลยซอย
กูว่าโดนมันตออยู่เนี่ย
ซอยอยู่ซอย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 
เชี่ยเอ้ยมัน
เออ เออ
โอ้ไอ้เหี้ยลูกเพียบเลย เคลียร์ลูกก่อน พร้อม
มาละ
ไหนไหนล่างล่างล่างขวาล่างขวา
ไปไหน
อุ้ยพายุพายุพายุ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยลีกลีก
นี่ไงกูบอก มึงเก็ตยังว่ากูบอกว่าถ้าไม่มีเรือมันจะเป็นอย่างนี้ my friend
ว้าว
เอาตัวมาเยือนน้องรับ Not regen เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโดนดูด
ซ้ายปะวะซ้ายปะวะ ขวานี่หว่าขวาบนขวาบน
ขวาบนขวาบนขวาบน
อยู่ล่างล่างล่าง
ล่างซ้ายล่างซ้ายวู้วู้วู้
เออกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยน้องด้วย
กลางกลางกลาง
เอล เฮลมี
กลางไปกลางไป
เฮล
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้าย
ยาหมดแล้วเพื่อน ยากูหมดแล้วยากูหมดแล้วยากูหมดแล้ว
กลางกลางกลาง กลางกลางกลางอยู่กลางอยู่ มันดูดมันดูด
มันโกรธแล้วพี่ เชียร์น้องโดนพายุ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กลางกลางเฮ้ยหายกลางหายกลางหาย
พัดเลย
ล่างล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายล่าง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 
เตียงพังอย่าลืมอย่าลืมเตียง
แตก
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ตีเลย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 
เออกูตาย กูตาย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 
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่กูยังอยู่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
น้อง น้องน้อง น้องน้อง น้องโดนดูด
มันอยู่ไหน
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางตายแล้วมัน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 ตายแล้ว
แตกมันแตกมันแตก เอาว่า go go let's go ไม่พร้อมแล้ว
โดนหนืดโดนหนืดโดนลื่นโดนลื่นเอื้อ
โอ้ย
ไม่พร้อมละ
ที่มัน น้องคิดว่าที่มันแคบเกินไปหรอพี่
โอ้ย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 
โอ้มันสแต็กไอ้นั่นน่ะ
ฟองสบู่เหรอ
โอ้มันสแต็กฟองระบุอะ
พี่น้องคิดว่าที่มันแคบ
มักมัก
เออ เดี๋ยวลองคิดเอง
ไอพี่ก็ มันเปิด
โอ้โหมึงเอามันมาเคลียร์ทางนี้เลยเหรอ
เออกำลังเอามันมาเคลียร์ทางให้หรอ
จะวอกูกำลังขุดเลย
พี่พามันมาเคลียร์ทางให้ละแล้วมันก็เคลียร์เราไปด้วยเลย
เชื่อมันน้องเกลียดหลาบลื่น มันลื่นดึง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 อ่ะ
เฮียแมวซอย
โอ้ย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 
แมวซอยสลับ
โหดปะล่ะ
โหต้องไม่ตายดิวะ แหละ ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยเติมไวจัด
โอ้ยเชี่ยมันแหลกใส่น้องพี่พี่แบบพี่เพียงแค่เคลียร์พื้นให้หน่อยได้ปะ
ที่ยิงอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมองเห็นมันค้างกลางอากาศติดที่ไฟสัตว์อุ้ย
ที่ โอ้ย
พี่น้องน้องเห็นแบบมันค้างมากเลยอะมันแหลกมากอะไม่ทันได้หลบเลย
ไม่ได้เลยมันไม่ได้เลขหรอก
เหรอมันไม่ได้แหลกหรอกน้องเห็นมันค้างอ่ะ
อืม แมวอ่ะแมวค้างปะ
อ่ะกูวิ่งหลบอยู่ปกติดีนะ
เหรอ
ไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟละนะ
เทรดที่ครับ my friend ไม่ไหวแล้วว่า
เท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 นี่จะตายแล้ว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 
ยิงเลยยิงเลย
นี่ตายแล้ว
อ่าโอ้ยลื่นปึ๊ดโอ้ยลื่นปึ๊ด <laughs> เก็บกล่องแบบลื่นปึ๊ด
โอ้แหวนความเร็วเรือกระเป๋าด้วยพี่กระเป๋านี่อะไรหมวกสลามน้องขออนุญาตสร้างหลุมหลบภัย
คือตัวอะไรอ่ะ
พร้อมแล้วบอกนะ
ถึงมันจะเกะกะไปหน่อยแต่มันต้องใช้น้องพร้อมครับ
มันใช้ยังไง
ทั้งไว้อย่างนั้นก็พอ
อุ้ยเท่ว่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ๊ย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 
แล้วไม่มาตีกูเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ชิต
โอ้โหบังเกอร์คุณสิงห์ไปหมดแล้ว
เราต้องใช้พี่บังเกอร์เดี๋ยวมันจะปล่อยอันนี้มาเราต้องหลบหลังบังเกอร์พี่
อ๋อมันติดตามเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยบังเกอร์โดนทุกดอก
แมว
แน่ใจว่าเราบังเกอร์
คือบังเกอร์พี่แล้วอะไรตามกูเยอะแยะแต่ไปไก่นี่พี่เราต้องหลบหลังบังเกอร์เราต้องลากมาให้โดนบังเกอร์
เออไอชินกลัวมาให้ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมมันมีลูกน้องด้วยอ่ะ
ดิลูกน้องดิ
ให้ลูกน้อง ลูกน้องมันกำลัง
แมวซอยลูกน้องมันดิ
ลูกน้องมันตามพี่ตอนแรกมันตามน้องแล้วอยู่ดีมันก็ตามพี่ขออนุญาตตั้งบังเกอร์แบบทางลัด
โอ๊ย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 
หูแรง แรงมากแรงมาก
พี่ถ้าพี่ ถ้าแค่นั้นพี่บ่นว่าแรงน้องโดนเพิ่มอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายจ้าบังเกอร์
โอ้โหบังเกอร์มึงนี่กูยิงดินหมดเลย
เอาลูกดอกเลยป่ะ
เราผู้ชาย
โอ้ยเฮีย ลูกดอกอ่ะ
เอื้อโอ้โห
เออมึงอ่ะ
แรงมาก พี่เดี๋ยวเราต้องใช้บังเกอร์นะเว้ยพี่จะหลบไม่หลบโดนบังเกอร์ เอาเตียงพังพี่น้องอยู่ไกลมาก
โอ้ตาย
ยังพังหมดเลยเหรอข้างนอกอ่ะข้างนอกหมดเลยป่ะ
พี่กลับ พี่กลับพี่กลับไปปะ
ไม่หมดไม่หมดพังไม่หมดพังไม่หมด
เชี่ยของน้องพังน้องต้องวิ่งกลับโอ้ my god
เชี่ยแมวส้ม จิ๊ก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 
กูบอกแล้วว่ามีดแม่งเท่ไอ้เหี้ยแต่โคตรเจ็บ
จิ๊ก
บอสตายแล้วเหรอยัง
ยัง
ยัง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 
นี่นะ
กูตายอีกแล้ว จิ๊ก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 
มีดแม่งเร็วเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเร็วแค่ไหนแต่โดนระเบิดก็เจ็บ
เจ๊ ยากอ่ะ แมวมึงหลบได้ไงวะ
อ่ะ หลบอะไรมึง แดกเลือดสู้ดิ
เจ๊
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตายแล้วเหรอเฮ้ยยังยังอุ้ยสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์มันสิบเปอร์เซ็นต์กู
พี่อย่าลืม พี่อย่าลืมตัดเลือดด้วยนะ
ห้าเปอร์เซ็นต์สอง
ตูมัน ตูวันตูวันตูวันตู
เย
เรียบร้อยเรียบร้
วันตูวัน
้ตายแล้ว
อย เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยระเบิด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 
แล้วน้องวิ่ง อย่างไกลกว่าจะวิ่งมาถึง
โอ้ยโอ้ย มึงจะไปวิ่งล่าคนดิ
ขออนุญาตไปกู้ศพ
เอ้ามึงพังกล่องไปเหรอเพื่อน
ไม่ใช่อ๋อมันดูดอ่ะนี่คืออะไร
พลังไง
ว้าว แล้วกล่องอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับกูนี่ไงเพื่อน
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวขุดนี่ให้ เฮ้ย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 
มึงเห็นพลังมีดกูเปล่า
เก่งมากโอ้เจ็บ
พี่เดี๋ยวมันจะมีลูกไฟออกมาข้างนอก
ไม่เห็นมัน
พี่อย่าลืมตีลูกไฟด้วยนะ
มันจะร้อนอะไรเลย โอ้ยร้อนโว้ย ร้อนโว้ย
โอ้โหแปดร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยกูรับทุกดอกเลย
โอ้โหโดนเก้าร้อยทำไมมันโดนแรงจัง
ใส่แหวนอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่แล้วพี่
ปิ้ว
โดนแรงโดนแรงมาก
โอ๊ยโอ๊ย
ข้างมันข้างมันข้างมันข้าง สวยเลยแมวหนึ่งเม็ด เม็ดท้ายด้วย
กูเหรอ
เออ
กูเหรอ
เออ
กูวิ่งไปฮิวอะกูไม่ได้ดูจอกูไม่ได้ดูเลยอะไรเข้าออกมาเข้ามา
สามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว สิบห้า สิบเก้าห้าห้าแล้วห้าแล้วแตกแล้ว
เย้
มึงดูตัวกูติดไฟดิ
โอ้มึงเลือดเยอะจังวะ ทำไรอ่ะ
เข้ามาดิเพื่อน
ต้องทำอะไรอ่ะ
เราต้องอุดพื้นก่อนปะ
เออ มันต้องอุดพื้นเหรอ
อุดไม่ได้
ใช่อุดไม่ได้
ได้อุดไม่ได้
มันต้องกด E พี่ชิลลี่มากด E ตรงนี้ ขออนุญาตบัฟเราต้องยืนอยู่ข้างในพี่แล้วมอนมันจะเกิด เราก็ฆ่ามอนค่ะ
อยู่ข้างในเหรอเท่านั้นเหรอ
อือฮึ อยู่ในวง
โอ้มันโล่ดี เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ซ้าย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  อ่ะ เติมไว้
อยู่ข้างในคนก็ได้ เดี๋ยวรอ
ปึ๊บฟับปึ๊บฟับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แมวไวกว่านี้แมวไวกว่านี้
พอมันมีแบบว่าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดไหมแหลก
ขวาบนขวาบน โอ้โห
ไม่เอามีดโจรมาใช้วะเพื่อน
ไม่รู้
อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ
มีดโจรให้ไปมึงทิ้งไปแล้วเหรอ
ว้า อย่าชวนคุยดิ
มึงสมาธิสั้นเองเปล่าวะ
เนี่ยชวนคุยอยู่ได้
ไอ้เหี้ยสมาธิสั้นเองแล้วโวยวายว่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ตายแล้วกูเนี่ยใกล้ตายแล้ว
ไม่ได้ใกล้รอดเหรอ เออ อะไรอ่ะ
มึงถอยออกมาหน่อยเพื่อน
หายหมด <coughs> แบบรวดเร็ว
หยิบมาแล้วหรอคุณสิงห์
ฉัน
ช้าไป พี่ชิลลี่อยู่แล้ว
มันคืออะไรที่มึงถืออยู่เพื่อนกูใช้ดิ
มันคือปืนช็อต
ปืนเอเลี่ยน
โอ้ของเล่นว่ะยอมเมเลยเนี่ย
โคตรเข้า นอนไปนอนเกาะอยู่ด้านขวา
มันอยู่ไหนนี่
เย้ย เย้ย
ดาวกระจายแม่งว่อนกลางทะเลเลยอะ
แค่มาไม่ก็ล่อจะจะล่อกูแล้ว
เฮ้ยพี่ มันแตกตัว โอ้โหแหลกชิบหายเลยโคตรแหลก
โอ้ย
แตกแตกแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งแตกไปแล้วหนึ่งแตกตายไปแล้วหนึ่ง
ไปเรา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 แบ่งแบ่งมันมีสองตัวมันมีสองตัวเราแบ่งกันแบ่ง
มันหรือเรา
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะอ้าวมันเอาอีกแล้วว้า
แบ่ง เอาเอาไอ้ตัวที่มันเอาตัวที่มันพ่นก่อนพี่
ไอ้เหี้ยอ้ากูติดเกาะ
มัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันวิ่งไปใส่เกาะ
ขวาขวามันอยู่ขวา
มันวิ่งไปใส่เกาะมันวิ่งไปใส่เกาะ
โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกโอ้โหโอ้โห
โอ้โคตรแหลกเลย บวกหนึ่งว่าแหลกสุด
เออเออ
ว้าว
แตกตัวแตกตัว
ตัวท้ายตัวท้ายนี่ตัวท้ายปะนี่ตัวท้ายปะนี่ตัวท้ายปะ
เนี่ย เนี่ย
วู้ฮู้
เนี่ย
นี่ปีตายตายแล้วตัวนึง
ตายหนึ่ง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 
แต่
เก่งมากน้องสิงห์
ตายสองตายสอง ตัวตาย
เอาเอาเอานู่นเอานู่นเอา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 นู่นเอานู่นพี่
ว้ายวอดอ่ะกูตาย
กูก็ตาย
น้องจะตายด้วยน้องจะตายแล้ว
กูเกิดเกาะกูเกิดเกาะกูเกิดเกาะ ขอเตียงหน่อยเอ้ยขอ
เรืออยู่นี่เรือเรือเรือ
นี่นี่นี่
เรืออยู่กูเรือก็อยู่กู
นี่นี่นี่ นี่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 มานอนมานอนมานอน
ในเรือในเรือในเรือ
อยู่นี่อยู่นี่
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
น้องรอให้อยู่น้องรอให้อยู่
ทิ้งด่วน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 
ทิ้งไปแล้ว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 
มีอีกปะมีอีกปะ โอ้ย
มีสองลำอ่ะมันจะแตก
ตาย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 
อุ้ยอุ้ย
กันอยู่มันจะแตกกันอยู่
ตายตายตาย คุณแม่ตัวนู้นจะตายแล้วเอาไอ้ตัวนู้นตาย
เออ ตายสามตายสามเอ้ยมันแตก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 
เรียกตัวนี้คุณแม่ตัวนี้ตัวนี้
อ้า
อุ้ย
เอาดีเอาดี
ขึ้นแล้วหน้าระวัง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 
เฮ้ยเฮ้ย
จบแล้ว
แตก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 
ยัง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 เหลือที่น้องตัวนึง
มีอีกซ้ายมีอีก
ยังอีกเหรอ
จะตายแล้ว
ซ้ายมีอีกซ้ายมีอีกซ้าย
อ่ะตายตายของน้องตายแล้ว
มันมีกี่ตัววะเนี่ย
ตืด
น้องตายหมดแล้วเอ๋
โลกบัวทะเลกำจัดหนอนเอาว่า
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อะไร